สวัสดีจ้า Joy Channel จ้าวันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยมัดรวมสามนอยของวันที่สี่เดือนแปดสองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมฮานอยของวันที่สี่เราก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่สามเดือนแปดสองห้าหกสี่กันก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าผลสรุปออกอย่างเนาะจ้ะเนาะ นอยพิเศษออกหก แปดหก สี่ศูนย์ ปกติออกศูนย์ศูนย์สี่ห้าห้า ส่วน วี ไอ พี จ้ะ วี ไอ พี นี่ออกหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดสอง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นที่น้องจอยให้เนาะจ้ะเนาะน้องจอยมีเด่นอยู่สองตัวจ้ะเมื่อวานนี่วันที่สามเนาะน้อยรวมสามน้อยน้องจอยมีเด่นอยู่สองตัวก็คือเด่นเก่ากับเด่นหาฟันเก่าวิ่งลูดจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ถือว่า ลุดไปเนาะจ้ะเนาะเด่นเก่านี่ถือว่าลุดไปจ้ะพี่น้องจ้ะ เก่าที่ว่าตัวจอก็ลุดไปเนาะจ้ะเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะส่วนเด่นหานี่น้องจอยจอไปเด่นน้องจอยจอไปหาสามเนาะจ้ะเนาะ ปกติน้อยปกติออกหาหาน้องจอยจอหาสามหาสี่เสียดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าหาเจ็ดหาเก้าจ้ะพี่น้องจ้าหาหากับบัวเอาเนาะจ้ะเนาะเขาแค่ตัวเด่นเนาะจ้ะเนาะ สามตัวนี่ก็ถือว่าลุดไปนะจ๊ะเนาะนี่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะตัวเลขทุกตัวมีเขามีรุดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเป็นตัวเลขที่ได้มาจากการคิดแล้วก็คำนวณขึ้นมาเองจ้ะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่สี่กันเลยจ้ะ วันที่สี่เดือนแปดสองห้าหกสี่ฮานอยมัดรวมสามนอยแต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันจังหน่อยเนาะจ้ะเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดแล้วก็คำนวณขึ้นมาเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ๊ะเนาะปรับปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ๊ะเนาะวันที่สี่เดือนแปดสองห้าหกสี่ น้องจอยก็มีตัวเด่นอยู่สองตัวคือเก่าจ้ะเดี๋ยวมามาเบิ่งตัวเด่นกันเลยเนาะจ๊ะเนาะ เด่นสองตัว จะมีเด่น เด่นหกจ้า สอง เด่นหกเด่นสอง ฟันหกวิ่งลูดเนาะจ๊ะเนาะสายลูดสายวิ่งกลับไปลูดไปวิ่งได้จ้ะ ส่วนตัวเจาะจ้ะมาเบิ่งตัวเจาะกันเนาะจ๊ะเนาะ มีหก หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกแปดจ้า ส่วนหลักสองก็สิมี สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า ส่วนสามตัวเดี๋ยวมาเบิ่งสามตัวกันเนาะจ้ะเนาะ สามตัวก็สิมีสอง หก แปด สอง หก สอง หก สอง เจ็ด นี่คือสามตัวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันจ้ะ ตัวเน้นเดี๋ยวจอยสิขีดไว้ใต้ๆนะจ๊ะเนาะ หกแปด สองเจ็ด หกหนึ่ง สองสี่จ้ะส่วนสามตัวนี่ก็คือ สองหกสองจ้ะนี่คือสามตัวเนาะจ้ะเนาะและนี่ก็คือตัวเน้นตัวชอบที่น้องจอยมักเนาะจ้ะเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขถูกตัวได้มาจากการคิดและก็คำนวณขึ้นมาเองจ้ะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปสำหรับคลิปนี้น้องจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า